สวัสดีครับ พบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะมาเคลียร์ stage mission กันต่อนะครับผมในโลกของภาค VRAINS กันต่อนะฮะจากคราวที่แล้วนะครับผมก็เคลียร์มาถึง stage mission 23 กันนะครับผมวันนี้เราก็จะวิดีโอนี้เราจะมาต่อกันนะครับไป stage mission 24 นะครับผมนะ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะทวน mission กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันยาวเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็อันแรกคือใช้ตัวละคร Playmaker นะครับผมทำการอัญเชิญ monster แบบลิงก์นะครับผมนะลิงก์4ขึ้นไป 1 ครั้งนะครับผมนะอันที่ 2 ก็คือชนะ ติดต่อกัน 4 ครั้งนะครับอันที่ 3 ก็คือใช้การ์ดเวทมนต์แบบสงสัย 9 ครั้งนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายคือชนะ 27 ครั้งนะครับผมนะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ ก็ mission นี้ mission 23 ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็เคลียร์ไปง่ายๆอยู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อใน mission 24 กันนะครับ นะฮะ24 นะครับผมนะอันแรกคือชนะโดย life point เหลือ 1,000 หรือต่ำกว่านะครับผมโดยใช้ตัวละคร Playmaker นะครับอันที่ 2 คือเอาชนะ 2 ครั้ง นะครับผมในการสู้กับ Playmaker เลเวล30 โดยใช้ monster เผาเครื่องจักรเท่านั้นนะครับผมนะเลเวล30 นะ อันที่ 3 คือทำการอัญเชิญ monster แบบฟิวชั่นนะครับผม 3 ครั้งนะครับแล้วก็อันที่ 4 คือทำ damage จากการต่อสู้แบบ battle นะครับผมสะสม 120,000 แต้มนะครับผมนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมนะก็อันแรกเนี่ยคือถ้าผมแนะนำว่าชนะแบบ life point เหลือน้อยกว่าหรือต่ำกว่า 1,000 เนี่ยผมแนะนำก็ไปสู้บอทเลเวล10 ก็ได้ให้เขาตีให้เหลือ life point ต่ำกว่าก็ได้หรือถ้า มั่นใจจริงๆ ก็ เลเวล30 40 ก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันอาจจะยากอยู่นะครับแต่ว่า mission นี้ก็จะบังคับตัว Playmaker นะครับผมนะทั้ง ตัว Playmaker ต้องใช้ Playmaker เล่นนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะใช้ เป็นเวลนี้กันนะฮะเวลเป็นเวล10ก็ได้ แต่จริงถ้าเวล40น่าจะได้ไหม ก็ต้องลองดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมลองเลเวล40ดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะฮะแต่คือเราต้องชนะให้ได้ life point เนี่ยต่ำกว่า 1,000 หรือ 1,000 นะครับ แต่ถ้าแบบง่ายสุดก็ไป ชนะ ในเกรดเวล10ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เรา นะ โอเค พอไหวอยู่ อันนี้แบบมีกันตายแน่ๆแล้ว จ้า นี่ปล่อยเลยจ้า โอเค Playmaker นะ 600อ่ะผ่านไปเพราะว่าผมว่ารอดตัวได้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยเจ้า ทำอย่างนี้ได้อย่างไร เจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไร ไม่ยอมแล้วนะเจ้า โอ้อันนี้ถึงตายนะเนี่ย800 1,500 1,700 1,500 2,200โอเคน่าอยู่ อันนี้คือผมแบบเสี่ยงนะผมเสี่ยง แบบนี้คือเสี่ยงนะครับ โอเคฮะ เป็นการ ดิสเซทอยเซนต์กับยาเป็นการเอฟเฟกโอเค อันนี้นะครับอันนี้คือเราเข้าเงื่อนไขแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราเล่นลำต่อ ได้เวลาลำแล้ว ได้เวลาลำแล้ว โอเค สากิจก็ไม่ถูก เราก็เอาซาลามันเกรส ตัวนี้ตัวนี้ได้ไหมวะผมพลาดไปวะ หน้าต่อฟาโก้แต่ไม่เป็นไร ให้ฟาโก้ก็ได้อยู่ว่า ผมพลาดไปจริงๆ ลิง2โคท็อกเกอร์ ไมโครโคเตอร์ ซาลามันเกิดกาเซล ผมจะเอาฟาโก้ลงสุสาน ไม่ต้องใช้ ซาลามันเกิดฟ็อกซี่ ลงตัวนี้ อันนี้ผมก็จะทำลิงก์เป็น ลิงก์3นะครับ พอผมทำเป็นลิงก์3เป็น Code Talker ก็ได้อยู่ ผมทำเป็น Code Talker ได้ไหมวะเดี๋ยวก่อน ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้ พอผมทำลิงก์3 Code Talker ใช้ skill Code Talker อะไร ครับ แล้วผมจะทำลิงก์4เป็น Firewall Dragon พอผมทำลิงก์4ปั๊บ แล้วก็ใช้กับดัก ผมจะสเปรย์ตัวนี้นะผมจะสเปรย์ตัว Encode Talker เอ้ยใช่ไหมวะEncode Talker มา นี่ฮะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Firewall 1อันนี้ก็คือแล้วแต่สถานการณ์ของเรานะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็คือ ซาร่า Code Talker เรียบร้อยนะ อันนี้คือชนะโดย life point ต่ำกว่า 1,000 นะครับผมนะ โดยใช้ตัวคอน Playmaker นะฮะ นะครับทีนี้ก็ จะเหลือ mission ที่ใช้ Playmaker สู้กับ Playmaker Level 30 ชนะ 2 ครั้งเนี่ย โดยใช้ monster เผ่าเครื่องจักรนะครับแล้วก็ทำการอัญเชิญแบบ monster แบบฟิวชั่น 3 ครั้งนะครับ ก็ เป็นเผ่า machine ล้วนเนี่ยผมว่า มันมีวิธีเล่นนะ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขอ ดู deck แป๊บจัด deck แป๊บนึงนะครับ ว่ามีใบไหนที่แบบ พอเล่นได้ไหมอะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงแล้วกันใช้ตัวไหนก็ได้แหละ แต่ว่าไม่ได้จัดอะไรมาตรงนี้มานะ เดี๋ยวผมขอเคาะ machine นิดนึงก่อนนะฮะ ว่า machine ที่ จะเอาแบบควบคุมใช้แบบฟิวชั่นด้วยนะครับ ก็ ผมว่าคงมีแต่ Cyber End Dragon เนี่ยที่น่าจะมีโอกาสเล่นได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน เอา fusion machine ก่อนนะว่ามีตัวไหนที่แบบเราพอแล้วพอเล่นได้ นะ แต่ใบนี้ก็น่าสนใจนะ เอ้าใบนี้ไม่ได้อีกหรอ มันก็ฟิลง่ายนะแต่ว่ามันก็ อาจจะนั่นนิดหนึ่ง Cyber End เหรอ Cyber End จะดูว่าเรามีใบไหนบ้าง ของขาดบานเลย ของขาดบานเลย Chimera Tech Chimera Tech ถ้าเป็น Ancient Gear ล่ะ อันนี้หนักกว่า อันนี้คือถ้าเราแบบอยากรู้ว่าการในที่เรามีเนี่ยว่ามีใบไหนบ้างที่เราจะมาเล่นพวกนี้เราก็ดู relate card ก็ได้ มันจะบอกการ์ดที่มันเกี่ยวข้องกันซึ่งมันจำเป็นต้องมีไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าแบบนี้ไม่มีผมว่าจะใช้ fill deck ของ ตัว โรโบยาริวแล้วกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายอยู่นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะหามอนมาก่อนนะ ตัวนี้มันไม่มีจริงๆเดี๋ยว โรโบยารูโอเค โรโบเลดี้อ่ะโอเคเดี๋ยว อันนี้เราพักไปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาการ์ดกัน นะครับ เรามีในใจละ Infusion Relate 1ใบ นะครับ แล้วก็ ทุบๆ เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งก่อน ต้องเอาตัวแรกมั้งเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน นะ ได้เวลาใช้ประโยชน์จากตัวแล้ว มันแต่ดีนะมันเป็น normal เนี่ยก็ทำให้แลกง่ายไปนิดหนึ่งนะครับ มอน normal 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 ว้า ไม่มีเลยเหรอ โรบอยาริวไม่มีเลยเหรอว้าตายแล้วไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี ดูเอลอินทิเกต นี้เราน่าจะมีไหม normal normal นะฮะ หรือว่าเราจะตัดใจดีวะ เอ้ยไม่มีแรงด้วยโอ้ตายแล้ว ฉันรีเสิร์ช ไม่มีทำไงดีวะ คือบางทีตั๋วมันก็แบบแลกซ้ำกันเกินไปบางทีอยากจะให้มัน มีแลกแบบหลากหลายบ้างก็ดีนะ ผมยังไม่ค่อยชอบเลยบางที เพราะแบบอันเอ็นบางทีก็เอาละ เนี่ยเดิมๆอีกแล้ว โอ้ลำบากใจว่ะ จะมีแลกไปไหนได้บ้างวันนี้ ดูเลย install app ก็ มันเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลย <laughs> ว้าแย่จังแย่จัง แย่จัง โอเคอันนี้ผม ว่าผมเลิกดีกว่า เดี๋ยวเอาใหม่ละมัน รู้สึกว่าใช้ยากเหลือเกิน นะครับก็เดี๋ยวจะ จัดเป็น deck machine ล้วนๆแล้วกันนะครับ นะเพราะเรากะว่าผมว่าจะแบบเคลียร์ mission ง่ายๆด้วยไงแต่ว่า ในเมื่อมันไม่มีจริงๆเราก็ต้องทำใจ นะฮะ machine เลย machine level 4ก็ได้มั้งหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนดูสิ นี่อ๋อโตโตโต dark type monster เออว่ะอันนี้น่าสนใจดี machine dark ซิง แล็กซาโว นะฮะ แล็กซาโวนะฮะ ก็ถ้าเล่นแบบไม่คิดอะไรมากก็ เป็นพวกเลเวล4พลังโจมตีสูงๆหน่อยนึงใส่เข้าไปก็ได้นะครับ นะมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะฮะ จริงๆก็เล่นออคัตก็ได้นะแต่ขี้เกียจละ ไม่ได้เปิดหาออคัตเล่นด้วย <laughs> นะ ก็จะประมาณนี้ พอละนะครับ แล้วก็เวทมนต์ ความเร็วสูง ใส่ไป ใส่ไปอันไหนป้องกันได้ใส่ไป เนื้อฟอสมีใส่ไปบอทเป็นแบบออโต้ไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะ นะฮะ คาม่าไม่ต้องเอ้ยนี่ดีอยู่ ก็เอา synchro ก็เป็น machine แล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ผมไม่แน่ใจว่า win condition ที่เขาแบบ จะกำหนด ออกมาจริงๆว่าต้อง ทำแบบไหนเนี่ยมันลำบากหน่อย Tuner Monster Non Tuner Monster โอเค นี่เกตโอเค เอาแบบ synchro ง่ายๆกัน7ดาวอะไรเงี้ย โอเคเรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวส่วนฟิวชั่น3ครั้งก็เดี๋ยวผมจะใช้อีก deck หนึ่งแล้วกันนะครับเป็น deck ฮีโร่ฟิวชั่นนะครับอันนี้จะค่อนข้างง่ายกว่า นะ ที่อย่าลืมนะเลเวล30นะอย่าไปสู้40นะ ก็ Playmaker โอเค ความไป ก็ยังจะทำได้เนาะ นี่สไปเดอร์จ้า ลิงก์2จ้า นี่ นี่ก่อน อันนี้เขาใช้ Code Talker กับลิงก์มอนนะครับเพื่อที่จะไม่การถูกทำลายแต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็อย่าไปอยู่ตรงที่เดียวกัน นะฮะ อันนี้เราเริ่มหลังมันบ้างละ โอ้ อาจจะเล่นคอมโบโหดๆเลยเว้ย มาถึงก็เปิดด้วย Code Talker เลยจ้า มาถึงก็เปิดด้วย Code Talker เลยจ้า มันน่าจริงๆ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว กลัวที่ไหนอ่ะ หายหมดเลย มาหายเกลี้ยง Black Soul อืม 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 วันนี้มาเจอคงกระพันกันแค่หนังเหนียวแค่ไหน แน่ แน่จะหนังเหนียวแค่ไหนวะ ไปเลยจ้า War of Disruption ตึงไป
พี่เอง อ๋อ ไอ้นี่อยู่ใช่ไหม เออเออเออ
นะครับก็ เรียบร้อย ในส่วนของ2 mission นะครับผมนะ ก็คือ เอาใช้ Playmaker นะครับผมชนะโดย Life Point ต่ำกว่า 1,000 หรือเท่ากับ 1,000 นะครับกับอันที่ 2 คือใช้ Monster Power Machine 2 ครั้งเนี่ยเอาชนะ Playmaker Level 30 นะครับผมนะ และก็อันที่3 14ผมว่าไม่น่ายากนะทำการอัญเชิญฟิวชั่น3ครั้งคือฟิวชั่น3ครั้งมันไม่ได้3ครั้งใน1 duel อ่ะก็จัดได้แบบฟิวชั่นไปแบบ อะไรก็ได้ไป Autobot ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะ deck เป็น deck ฮีโร่เนี่ยฮีโร่นี้ก็ได้ ฮีโร่นี้ฟิวชั่นก็ได้ผมว่าค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะอาจจะไม่ทำอะไรตรงนี้เยอะละกันนะก็ไปนั่งเล่นกันต่อเอาเอง นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะอันนี้ก็เป็นฮีโร่แบบฟิวชั่น นะครับ นะฟิวชั่นจ๋าๆเลย หรือว่าถ้ามันจริงๆก็ใช้เป็นแบบ Destiny Hero Fusion ก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะปรับใส่การ์ด ฟิวชั่นเพิ่มเข้าไปนิดนึง นะครับ ก็แนะนำ นะอันนี้ไม่ใส่ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะฮะ ก็ใส่ปรับใส่ได้ นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ใน2 mission ที่เหลือเนี่ยก็ไปทำกันต่อเอาผมว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ นะครับเขาคิดว่าตรงนี้เนี่ยคือมันน่าจะทำกันต่อเองได้นะครับนะในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผมสำหรับ เคลียร์สเตทมิชชั่น ของภาคเวนภาคเวนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ